6 7 8 9
Track ปิดท้ายนะครับ พอดีเมื่อกี้ จากที่อัดแล้วลืม เป็น bonus track สุดท้ายนะครับ ก็คือว่า เมื่อเราทำงานใดๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะ render งานออก มาเป็นไฟล์วิดีโอเพื่อส่งงานได้อย่างไรนะครับ ให้ไปที่ไฟล์ Export นะครับ แล้วก็ไป Add to Render Queue นะฮะ พอเรา เลือกตัวดังกล่าวแล้วนะครับ ก็จะได้ตัว ไฟล์ render ขึ้นมานะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องมาเซตกับมัน มีอยู่ 3-4 อันตรงนี้นะครับ ก็คือ ตัวที่ 1 ครับ ตัว Best Setting นะครับ เรามาเช็คดูตัว Best Setting ตัวนี้ก็คือคุณภาพที่เราจะต้องการนำออกไปนะครับ Best ก็สูงสุดนะครับ Wireframe ก็จะเป็นเส้นเฟรมง่ายๆ เหมือนเวลาเราเขียนบนกระดาษสเก็ตนะครับ ตัวนี้ก็จะน้อยลงหน่อย ไซส์ ตัวไซส์งานเป็นอย่างไรนะครับ ตรงค่าที่เรา New Composition หรือไม่ การแสดงผลเป็น Full เป็น Half ครึ่งหนึ่ง หรือว่าจะเป็น ตัวนิดเดียว หรือว่าจะเป็นแบบโคตรนิดเดียวนะครับ ก็จะเป็น Full ไว้นะครับ หรือถ้าใครอยากได้เล็กหน่อยของ Resolution อยากได้เบอร์นิดนึงก็จะมาปรับตรงนี้นะครับ ตัวอื่นก็ พี่จะยังไม่พูดถึงอะไรนะครับ ตัวที่ 2 ครับ ตัว Output ตัว Output ตัวนี้นะครับ คือการเลือก ตัวไฟล์ที่เราจะนำออกนะครับ แต่ละอันก็จะมีความเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ ค่า default เองของ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็น AVI เป็น นู่นนี่นั่นก็ว่านไปนะครับ ที่จะแนะนำนะครับ ถ้ามันอยากได้ไฟล์เล็กๆ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น H.6264 ตัวนี้ก็จะ YouTube ง่ายหน่อยนะครับ หรือถ้า เล็กที่สุดเลยเนี่ย ในตัวโปรแกรมก็จะเป็นWindows Media ตัวนั้นก็จะเล็กมากนะครับในการ render ออกมา คราวนี้พี่เลือกเป็น WAV นะครับ เอาออกมาให้ดูก่อน จะเป็น H24 ก็ว่าไป ปื๊ด พี่เอาออกไม่ได้ นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ เสร็จแล้วเนี่ย ตัวนี้ที่จะแนะนำให้รู้จักก็คือ Audio Output นะครับ ถ้าตัวนี้ไม่ติ๊ก เสียงจะไม่ออกนะครับ ไม่ว่าเราจะมีไฟล์วิดีโอที่มีเสียงใดๆก็ตาม ก็จะไม่มีเสียงออกให้เรานะครับ เราต้องมาติ๊กทุกครั้งนะครับก็กดโอเค อย่าลืมนะครับ ตัวนี้ใช้ตั้งตัวนามสกุล
ต่อไปงานรวมก็จะเป็น
ในการเอาออก ไฟล์จะใหญ่ไฟล์จะเล็กขึ้นอยู่กับการตั้งนามสกุลในการเอาออกนะครับ Outport ตัวต่อมานะครับ
วิดีโอที่
ก็คือการ Outport ตัวไฟล์งานออกไปนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนสมมติว่าแล้วเราเลือกสถานที่นะครับ เราตั้งไปที่หน้าเดสก์ท็อปนี้นะครับ ลองกดเซฟออกมาเสร็จปุ๊บ มันจะยังไม่ render ให้เรา ถ้าเราไม่กดคำว่า render นะครับ กดไปแล้วเนี่ยปึ๊บ สังเกตนะครับ มันจะเป็นสีเหลืองวิ่งอย่างรวดเร็วเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้
คูณภาษาคีนา
ถ้าเรา export งานแล้ว export
ต่อไป
งานออกไปแล้วเนี่ย พี่แนะนำให้เราคลิกตัวนี้แล้วก็กด
จะ ก็จะ
delete
วัน
ตัวค่า render ที่เซตไว้ทิ้งนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เรากดไฟล์ export render เนี่ย มันจะเป็นการ new ตัวค่านี้ใหม่เสมอทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นให้ลบไว้เผื่อเรางง ดีกว่านะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย
ตัววิชา
ออกมามันก็จะมีตัวไฟล์ VO ออกมานี้นะครับ
การ 30 33
ปึ๊บเนื่องจากพี่เลือกเป็นไฟล์เสียงนะครับ มันก็จะมีตัวไฟล์ VO ออกมา ขอโทษที ก็จะเป็นไฟล์เสียงออกมานะครับ ถ้าเลือกเป็นตัว QuickTime เป็นอะไรเงี้ย ก็จะออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ